สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรคนเลี้ยงวัวทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ก็ต้องเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังจั่งซี้เนาะค่ะ คือในช่วงหลังๆ เนี่ย แทบจะบ่ได้ลงคลิปงัวเลยเนาะค่ะ ทั้งไปเช็คราคาหน้าคอก หรือว่าคลิปการเลี้ยงงัวต่างๆ เนาะค่ะ ก็เลยได้ทำการรวบรวมราคางัวที่พ่อแม่พี่น้อง หรือว่าเกษตรกรเนี่ยได้เปิดขายลงในกลุ่มออนไลน์ ก็คือลงในกลุ่มเฟซจั่งซี้ค่ะ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทางบ้านเนี่ย เพิ่นเปิดขายโดยตรง แล้วก็ได้ทำการรวบรวมมาให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านเบิ่งเนาะค่ะ ก็ต้องขออนุญาตเจ้าของงัวนำเนาะ มาเริ่มที่คู่แรกค่ะ แม่ลูกงามๆ แดงๆ แม่บล็อกสูงๆ เนาะค่ะ ท้าย 155 บวก ลูกสาว CY096 อายุ 4 เดือน ท้ายสูง 125 เชื่องๆ กินบ่เลือก รับประกันตำหนิ ใบหลอดแท้ครบ ส่งถึงหน้าบ้านเนาะค่ะ สามารถสอบถามได้ที่ 090 075 9859 เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมักก็ลองติดต่อไปเบิ่งเนาะค่ะ สำหรับตัวนี้เนาะค่ะ แม่ท้อง 4 เดือน เปิดหน้าคอกที่ราคา 33 คะแนนค่ะ ตำหนิหูขาดเนาะค่ะ บ่ได้ขาดหรอกค่ะ หูเขาแหว่ง ขอคนที่รับได้ ท้ายงัวเนาะค่ะ สูง 150 ที่เหลือรับประกันตำหนิเบิดค่ะ พิกัดศรีสะเกษ รามคำแหง เบอร์โทรติดต่อ 095 547 8721 สำหรับโตต่อมานะคะ เป็นแม่แยกลูกค่ะ รุ่นท้องสูง 125 บวก เปิดที่ 11.5 คะแนนเนาะค่ะ หรือว่า 11,500 รับเองลดได้อีก พิกัดอำเภอพนมไพร เบอร์โทรติดต่อ 098 065 5415 ค่ะ ตัวนี้ และกะโตต่อมาเนาะค่ะ เป็นแม่สาวใกล้คลอด สูง 146 บวก ลูกในท้องผสมช็อกโกแลตไว้ค่ะ ใบหลอดครบ รับประกันตำหนิ รอกินน่องได้เลยค่ะ เบอร์โทรติดต่อ 085 312 1554 โตต่อมาเนาะค่ะ เพิ่นว่าหาบ้านใหม่แม่ลูกนะคะ เบิ่งจากลักษณะกะงัวโคมใหญ่ งัวงาม หนังหนาซาใหญ่ดีเนาะค่ะ เปิดไว้ที่ราคา 89 คะแนน หรือว่า 89,000 เนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้บ่ได้บอกเบอร์ติดต่อ เอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง คู่ต่อมาค่ะ แม่ลูกงามๆ แดงๆ แม่บล็อกสูงท้าย 155 บวก ลูกสาว CY096 อายุ 4 เดือนค่ะ ท้ายสูง 125 เชื่องๆ กินบ่เลือก รับประกันตำหนิ ใบหลอดแท้ครบ ส่งถึงหน้าบ้านเนาะค่ะ ผู้ใดมัก 090 075 9859 ค่ะ สำหรับตัวต่อมาค่ะ สีแดงเข้มๆ แข้งขาใหญ่ อายุ 1 ปี สูง 135 ลูก SK 581 เนาะค่ะ เปิดที่ราคา 27 คะแนน ที่อำเภอจตุ จังหวัดร้อยเอ็ด อันนี้บ่ได้ทิ้งเบอร์โทรติดต่อไว้ค่ะ สำหรับตัวต่อมา อยากย้ายบ้านครับ ว่าซั่นเนาะ ผู้ขายก็ได้ สาวท้องแรก ท้องกับพ่อพริกแดง 3 เดือนครับ สูง 143 บวกหนาๆ รับประกันท้อง เบอร์โทรติดต่อ 061 228 1695 สำหรับตัวนี้แม่มานท้อง 3 เดือน ประกันท้องว่าซั่น สูง 140 บวก ค่าดอง 19.5 คะแนน มีรถส่ง เบอร์โทรติดต่อค่ะ 0828698580 ค่ะ ตัวต่อมาสถานะสาวท้องแรกได้ 8 เดือน เลี้ยงอีกบ่โดนได้กินน่องว่าซั่นค่ะ ท้องกับพ่อช็อกโกแลต ใบหลอดครบ สูง 150 นมมีติ่งเนาะค่ะ ตำหนิคือนมมีติ่ง นอกนั้นรับประกันทุกอย่างค่ะ ที่ลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ เบอร์โทรติดต่อ 0842188226 ค่ะ คู่ต่อมาค่ะ หลักหก แม่ลูกแรก สองรุ่นสาม โครงสร้างดีว่าซั่น ยกกะยก แยกกะแยก ลูกสาว KF68 อายุ 8 เดือน สูง 135 เซนติเมตร แม่ผสม KF31 ไว้ได้ 1 เดือนแล้วเนาะค่ะ ท้ายสูง 148 เซนติเมตรครับ เบอร์โทรติดต่อ 098 635 0412 ส่งฟรีว่าซั่น ตัวต่อมาค่ะ ต้องการย้ายบ้าน แม่บล็อกสวยๆ สาวท้องแรก F1 ว่าซั่นค่ะ จดทะเบียน F พร้อมใบหลอดท้อง KF31 ว่าซั่นค่ะ สูง 150 แดงๆ หนาๆ ลึกๆ สามารถชมตัวจริงได้อยู่กาฬสินธุ์ค่ะ เบอร์โทรติดต่อ 095 548 5871 สำหรับคู่สุดท้ายที่เอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะคะ แม่ลูกแรก แดงๆ ย่นๆ หัวโล้นมานะคะ หลักหกเท่านั้น ยกกะยก แยกกะแยก ทายาท PZ 130 สูง 145 เซนติเมตร ลูกสาวทายาท KF 68 ได้ 6 เดือนนะคะ สูง 123 เซนติเมตร สนใจติดต่อ 098 635 0412 ค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ กะได้รวบรวมงัวมาให้พ่อแม่พี่น้องชม เพื่อเป็นราคาในการตัดสินใจขาย หรือว่าตัดสินใจซื้อนะคะ เอามาประกอบการตัดสินใจต่างๆ ของพ่อแม่พี่น้อง ถืกผิดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ